สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาอ้ายจอนมาย่างตลาดนัดค่ะ มาฮอดก็มาเห็นแกงเส้น กะซื้อตั่วล่ะค่ะ ของมักของแซ่บแกงเส้นเรานี่ล่ะค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมา มาฮอดก็มาพ้ออินทผลัม มาฮอดมาพ้อหมูปิ้ง ซูชิ ย่างเข้ามาก็สิเป็นปลาทู สิบบาท ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท ย่างเข้าไปข้างในก็สิเป็นผัก ผักกาด ผักบุ้ง มีซุแนวค่ะ ผักมีหลาย ผักมะเขือ บักแตง บักฟัก มีหลายค่ะ บ้านเราค่ะ บ่เผ็ดค่ะ บักพริกก็บ่เผ็ด <laughs> โอ๊ย ว่าไปล่ะค่ะพี่น้องคะ ผักหลายอย่างหลายแนว บ่แพงค่ะ มัดละสิบบาท มัดละห้าบาท มัดละยี่สิบบาท ของบ้านนอกของอีสานเราค่ะ บ่แพงค่ะ ร้านไก่ก็มี ไก่ทอดก็มี ผู้ใดมักกิน ไก่ก็มีค่ะ พี่น้อง บักอึ บักฟัก บักแตง สิบบาท หน่อไม้ก็มีค่ะ เบิ่งดูไก่เป็นโตก็มีค่ะ ไก่โตละร้อยค่ะ เป็นโต โตบักใหญ่เลยค่ะ ไก่เบิ่งดูค่ะ โตละร้อยค่ะ มีหมด มะเขือก็งามค่ะ บักฟักก็ลูกใหญ่พู้นล่ะค่ะ ปลาแห้งปลาแดดเดียวพู้นล่ะค่ะ ตากแดดไว้จานละยี่สิบสามสิบ ขนมของหวานมีค่ะ บ่เกินห้าสิบบาทค่ะ บ้านเราบ้านนอกเราค่ะ ย่างชมวิวกันไป ย่างเบิ่งค่ะ พากันมาเลือกเบิ่งเลือกของกิน หิวแรงค่ะ ท่าตลาดนัด มาตลาดนัด ตลาดนัดเปิดก็บ่ายสองเพิ่นก็เอามาตั้งแล้วค่ะ เพิ่นมาตั้งบ่ายสองเพิ่นก็มาตั้งแล้ว แต่นี่มาก็มาบ่ายสาม บางคนก็ตั้งแล้ว บางคนก็ทันได้ตั้งแล้วค่ะ มาก่อนค่ะ มาเบิ่งค่ะ บักพร้าวพู้นล่ะ บักพร้าวก็มี โอ๊ย บักพร้าวน้ำหอมบ่จั่งว่า มีฮอดของทะเลค่ะ เบิ่งปลาหมึก ปลาอีฮื้อ ของทะเลสดสดบ่แพงค่ะ โลละร้อย โลละแปดสิบค่ะ บ่แพงค่ะ บ้านนอกของเราค่ะ บ่แพง คันแม่นในเมืองก็แพงแหล้ว โลละสองร้อยสามร้อย อันนี้บ้านนอกเราโลละแปดสิบ โลละร้อยก็มีค่ะ โลละร้อยแปดสิบบ่แพงค่ะ เลือกเอา ดอกไม้ก็งามค่ะ ต้นละยี่สิบ ต้นละสี่สิบ ต้นละสามสิบบาท เบิ่งดูค่ะ งาม สีม่วงอาดตาดอยู่ งามหลาย งามหลายค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาชมวิวมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ พี่น้องมาย่างตลาดนัดค่ะมื้อนี้ ก็ตลาดนัดใหญ่ตลาดนัดวันจันทร์นะคะ เบิ่งหม้องทางใหญ่ก็ ทางย่างเข้าไปก็ใหญ่อยู่ค่ะ กว้างขวางค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย